เราทิ้งละหมาดมามาก จำไม่ได้ จะชดใช้อย่างไร อันนี้มีเกิดขึ้นกับหลายหลายคน มีเกิดขึ้นกับหลายหลายท่าน แต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับ คนที่จะไม่มีการขาดละหมาด จะมีเฉพาะโต๊ะปาเกเท่านั้นแหละ ถ้าไม่ใช่โต๊ะปาเกนี่ยากจะหาคนที่ไม่เคยขาดละหมาดเลยตั้งแต่หนุ่มๆสาวๆยาก ขนาดโต๊ะปาเกเองในบางครั้งก็มีมั่งงั้น <laughs> แต่มันน้อยคน แต่ในภาพรวมโต๊ะปาเกนี่เด็ดขาดครบ5 เวลา ถามว่าทำไมถึงกล้าการันตีแบบนั้น เพราะเราเคยเป็นโต๊ะปาเกมาก่อน ลองไม่มายั่งเลยแต่ปอนดอกโหเลย <laughs> ลองไม่ตื่นซูโบเลยแต่ ทะลุเลยปอนดอก ปอนดอกนั้นมันจะเป็นแถวแถวแต่ละแถวนั้นมันจะมีหัวหน้าปลุกซูโบอยู่คนหนึ่ง ลองเราแกล้งไม่ตื่นแต่มันทุบอยู่ตรงนั้นบังบัง <laughs> หาได้นอนไหม นั่นแหละทำให้เรานั้นน่ะ ไม่มีโอกาสที่จะทิ้งละหมาด ทางที่โดยปกติเราก็ไม่ทิ้งอยู่แล้ว ยิ่งเป็นการปิดโอกาสที่เราจะทิ้งละหมาดได้เลย แต่ถ้าคนทั่วๆไปเนี่ย ใครจะมาปลุกเราแบบนั้นใครจะมาบังคับเรามีใครบังคับไหมตอนใหม่ๆยังใครจะบังคับเรา เลยคนทั่วไปนั้นโอกาสที่จะทิ้งละหมาดมีเยอะ แต่เมื่อทิ้งแล้วมาสำนึกตัวดีว่าโอ้ไม่ได้แล้วผมที่ผ่านมาฉันที่ผ่านมา มากโขแล้วที่ทิ้ง นั้นนับว่าท่านยังได้รับรอห์มัตตอนหลังนะ ทำไมล่ะเพราะบางคนทิ้งแล้วทิ้งเลย ไม่สำนึกเลย และไม่เคยคิดจะมายั่งด้วยทิ้งแล้วทิ้งเลย บางคน แต่ก็ยังมีจำนวนไม่น้อย ที่ทิ้งแล้วมาสำนึกตัวตอนหลัง แต่เมื่อสำนึกตัวตอนหลังจำไม่ได้มันมากเกินจะทำไงทีนี้ อุลามะบอกอย่างนี้ครับพี่น้อง ฟังให้ดีฟังให้ชัด อุลามะบอกว่าให้เราพินิจพิจารณาตรึกตรองด้วยความเป็นจริงอย่าเข้าข้างตัวเอง ประมาณกี่ปี ปีหนึ่งประมาณ 1,800 วักตูต่อปีนะครับ เพราะวันหนึ่ง5 วักตู เดือนหนึ่ง150 วักตู 10 เดือน 1,500 วักตู อีก2 เดือน 300 วักตู 300 บวก 1,500 ก็เป็น 1,800 1,800 วักตู ทีนี้ถ้าเราทิ้ง 10 ปี เท่ากับเราทิ้งละหมาด 18,000 วักตู นั่น10 ปีนะ อัลลอฮุอักบัร ทีนี้ ถ้าเป็น20 ปีล่ะ 36,000 20 ปี ทีนี้ เมื่อเราจำไม่ได้ ให้เราคำนวณอย่างตรงไปตรงมาไม่เข้าข้างตัวเองและพยายามชดไปเรื่อย วิธีการชดที่สะดวก และง่าย ทำไงครับพี่น้อง หนึ่งวักตูซอฮู เราไม่ทิ้งแล้วตอนนี้นะฮะที่ผ่านมาเราทิ้งแต่ตอนนี้เราไม่ทิ้งแล้วพอเราจะละหมาด วักตูซอฮู เรารู้ตัวเองเคยทิ้งมามากเรากอดอก่อนหนึ่งวักตู กอดอซอฮูก่อนหนึ่งวักตู พอกอดอซอฮูเสร็จ ทำเจ้าของวักตูต่อ ทำเจ้าของวักตูเสร็จกอดอซอฮูอีกต่อ หนึ่งวักตูเราได้ถึง3วักตู เราทำแบบนั้นปีหนึ่งเท่ากับเราได้ชด มา2 ปี เข้าใจไหมครับ ทีนี้การที่พี่น้องทำแบบนั้นนะ หนึ่งพี่น้องก็ไม่เหนื่อย ทยอยเขาเรียกทยอยจ่าย ทยอยจ่ายที่มีประสิทธิภาพและการที่เรากอดอซอฮูหนึ่งวักตูก่อนจะละหมาดซอฮูเจ้าของเวลานะเราจะได้สุนัตรอวาติบกอบลียะห์โดยปริยาย ทีนี้ เห็นไหมความเมตตาของอัลลอฮ์ขนาดไหน พอละหมาดซอฮูเสร็จเจ้าของเวลากอดอซอฮูต่ออีก เราก็จะได้สุนัต บะดียะห์รอวาติบบะดียะห์ด้วยปริยายเช่นเดียวกัน อาซัดแล้วก็ทำอย่างนั้นแหละ พอเข้าวักตูอาซัดเราจะละหมาดเจ้าของเวลาอาซัดเรากอดอก่อน หนึ่งวักตู กอดอเสร็จให้ละหมาดอาซัดต่อละหมาดอาซัดเสร็จกอดออาซัดอีกหนึ่งวักตู มักริบก็เช่นเดียวกันอีชาก็เช่นเดียวกันซุบฮีก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราตั้งใจแบบนั้น จนเราก็กระทำจริง ไม่ใช่แค่อยากแต่ไม่ได้ทำ ไอ้นั้นมันไม่ได้ผลนะ ความอยากที่ไม่ลงมือทำ มันไม่เกิดผลใดๆ แค่อยากอย่างเดียวแต่ไม่ทำ อยากจะเรียนแต่ไม่เรียน หาได้ความรู้ไหม มันต้องเรียนต่อได้ความรู้ ทีนี้เมื่อเราทำแบบนั้น เกิดตักดีรอัลลอฮ์ เราตายซะก่อน ยังไม่ทันหมดกอฎอ พี่น้องครับ อุลามะว่าถ้าตายในอาซัมตั้งใจ 100% จะชดให้หมดก่อนตาย แต่ไม่ทันหมดตายซะก่อน อุลามะว่าหวังเหลือเกิน อัลลอฮ์อภัยให้ เห็นไหมครับ แต่ที่น่ากลัวเด้ ไม่ยอมชด และบางคนก็ใช้วิชาชุ่ย ไม่มี นบีไม่เคยชด นั่นวิชาชุ่ย วิชาชุ่ยนี่มาจากวะฮบีนั่นแหละ ไม่มีลัทธิไหนในยุคสมัยปัจจุบันนี้ที่จะชุ่ยกว่าวะฮบี มีไหม ไม่มีการกอฎอ เพราะนบีไม่เคยกอฎอ คือพูดแบบชุ่ยๆ นบีจะกอฎอได้ยังไงล่ะ นบีไม่เคยทิ้งละหมาด จะกอฎอ ท่านไม่อยากกอฎอ จะตามนบีก็อย่าทิ้งเลย แต่นี่มาเอาตามอย่างนบีตรงที่ไม่กอฎอ ไอ้ตรงที่ไม่ทิ้ง ไม่ตามนบี ทิ้งเยอะๆ นะ นั่นแหละเขาเรียกว่าวิชาการชุ่ยเข้าข้างตัวเอง วิชาการแบบนั้น ยิวชอบ ยิวละนะตุลลอฮ์ชอบ เลยใครถ้าเอาวิชาแบบยิวแบบนี้ คนคนนี้ก็จะเอียงเองไปทางยิว ทางที่เราขอในละหมาดทุกครั้งกับอัลลอฮ์ ให้ห่างไกลตัวเราจากแนวทางที่พระองค์กริ้ว แนวทางใครล่ะ ก็แนวทางยิวนั่นแหละ صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب นี่ใครล่ะ มักดูบ ที่อัลลอฮ์กริ้ว عليهم บนคนเหล่านั้น นั่นแหละคืออัลยาฮูด นั่นคือยาฮูดี